สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการคาดเดาราคาของกล่อง Leviathan หรือกล่องเปิดตัวของ ten Edition นะครับ มันน่าเปิดหรือเปล่ามันคุ้มแค่ไหนครับ มาดูกันในคลิปนี้ครับผม ในกล่องให้อะไรเรามาบ้าง ในกล่องครับจะมีโมเดลของ Space Marine ยี่สิบห้า ตัว โมเดล Tyranid ครับ สี่สิบเจ็ด ตัว เบ็ดเสร็จโมเดลมีมากถึง เจ็ดสิบสอง ตัวครับผม ซื้อชาตินี้paint กันยันชาติหน้านะฮะ แล้วก็มีหนังสือ rulebook หนึ่งเล่ม ก็เป็น codex ของ ten Edition นะครับ พูดง่ายๆ มี mission deck ให้ รวมถึงมี Space Marine Transfer Sheet ให้ก็คือ ไอ้สติ๊กเกอร์แปะแหละ ของทั้งหมดในกล่องมีเท่านี้ครับ เท่านี้เหรอ คืออย่าใช้คำว่าเท่านี้นะครับ ให้ตั้งเท่านี้เลยเหรอครับ โคตรจะเยอะ อ่ะ มาดูกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละฝั่งมันกี่บาท อันดับแรกครับ ผมขอมาที่ฝั่งของ Space Marine ก่อนเลย กัปตัน Interminator Armor เนี่ย ผมอิงจากราคาของกัปตันนะ มันจะประมาณ พันสองถึงพันห้าร้อย ก็ตีว่าขอตีต่ำสุดนะ จะได้ดู make sense หน่อยคืออ่ะพันสอง ถ้าราคาผิดไปตรงไหนขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นราคาที่คาดเดาล่วงหน้า แล้วก็อิงจากของที่เคยมีขายในตลาดอยู่แล้วตอนนี้นะ โอเค Librarian Interminator Armor ครับพันสอง ก็ make sense นะ มันไม่ได้ดูแพงจนเกินไป Apothecary Biologist ก็คือไอตัวที่เป็นชุดขาว มีอุปกรณ์เหมือน Tech Marine นะครับ แล้วเก็บพวกชิ้นส่วนของเพื่อนๆอยู่เนี่ยพันสอง Lieutenant Infobot Armor ก็คือตัวที่เปิดออกมาแล้วเป็น Space Marine ติดเกล็ด Tyranid นะครับ อันนั้นก็พันสองเช่นกันครับ เป็นพวกตัวขนาด เออหัวหน้าธรรมดาก็ตีก็พันสองหมด แล้วก็เป็น Sternguard Veteran Squad ครับ ก็คือตัวที่ถือปืนคู่กับถือปืน สอง มือครับ ห้า ตัว อันนี้คิดว่าประมาณพันหกหรือ สองพัน ประมาณนี้นะ ถ้าซื้อแยก เพราะว่าถ้าอย่าง Bladeguard Veteran เนี่ย มันก็คือ สาม ตัวเท่าไหร่นะ เกือบเกือบพันแปดร้อยห้าสิบถูกป่ะ ไอ Sternguard นี่ก็น่าจริงๆพันแปดร้อยห้าสิบแบบผมขอตีต่ำไว้ก่อน จะได้ดูแบบ ดูความคุ้มอะ่ะ เห็นชัดดี Infernus Squad ครับ ก็คือกองทัพปืนไฟ อันนี้ขอตีเท่า Intercessor นะ สิบ ตัว สองพัน ไป Terminator Squad ก็ผม ห้า ตัวก็ สองพัน อยู่แล้ว แล้วเป็น Terminator โมใหม่ด้วย ซึ่ง Terminator นี่มันก็แบบ make sense เลยอะห้าตัว สองพัน ไม่น่าเกลียดครับผม Ballistus Dreadnought ครับ ตัวนี้ให้ สองพัน เช่นกันครับ Dreadnought ก็ราคาเนี่ยฮะ สองพัน มาตรฐาน ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงจนเกินไป เบสครับ Space Marine เนี่ย รวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพันสี่ร้อย ก็ตีว่าเผื่อแกว่งนะ เป็น หมื่นสองพัน ก็ได้ หมื่นสามพัน หรือ หมื่นสี่พัน ก็ได้ครับประมาณนี้ นี่แค่ฝั่งเดียว นี่แค่ Space Marine ฝั่งเดียวเนี่ย หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสี่พัน โอ้โห แล้วกล่องเต็มมันจะเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ ไปดู Tyranid กันบ้างดีกว่าครับ Tyranid เนี่ย Winged Tyranid Prime ว่าผมไอตัวที่บินลงมาแล้วฉีกกระชากเออ ไอตัวอะไรนะ Terminator เป็นสองสองซี่ครับ โมไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่อะแหละ ตีว่า สองพัน Neuro Tyrant ครับผมตัวพลังจิตที่มันใช้พลังจิตสู้กับ Librarian อะ สองพัน ครับผม Screamer Killer จริงๆ ผมคิดว่ามันควรจะแพงกว่านี้เพราะตัวมันใหญ่ แต่ก็อะเพื่อความยุติธรรม สองพัน ไปแล้วกัน ย้ำนะครับว่าเป็นราคาที่ประมาณเอา จะได้เห็นภาพที่ชัด Von Ryan Ripper ครับ อันนี้เป็นแก๊งกระซวกไส้ครับ มี สาม ตัวก็ ถ้าอิงจาก Tyranid สามตัวแก๊งหนึ่งก็ประมาณ สองพัน เช่นกันครับผม Termagant ครับ สิบ ตัว พันห้าร้อย ผมไม่แน่ใจว่าต้อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ขอตี หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน Neurogan ครับ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกัน Barbgaunts ครับผม ไอที่ถือปืนแล้วยิงไกลๆครับ มันห้าตัวเป็น unit พิเศษ ตีว่า สองพัน แล้วก็ Psychophage ครับ ไอตัวที่มันกินพวก Space Marine ที่มีพลังจิตนะครับ เพื่อส่งพลังจิตไปให้ Hive Mind สร้างเป็นตัว เออหัวหน้าหน่วยพลังจิตอะนั่นก็ สองพัน ครับผม เบสเซ็ตครับ Tyranid เนี่ย ทั้งกองประมาณ หมื่นห้าพัน เรารู้สึกว่ามันบ้าไปแล้ว คือแบบ Tyranid หมื่นห้า Space Marine หมื่นสองหมื่นสาม ตีอะตีขอแบบ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะ หมื่นห้าบวกหมื่นสอง ผมตีราคาที่ต่ำที่สุดไว้ก่อนนะ คุณจะได้รู้สึกว่าเออเฮ้ยเนี่ยตีราคาต่ำแล้วนะ มันยังเท่านี้เลย คือถ้ากล่องนี้คุณซื้อแยกโมเดลทุกตัวเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้ ถ้าซื้อแยก สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วซื้อทั้งกล่องจะเท่าไหร่ล่ะ เราขอคิดอย่างนี้ครับ มันต้องมีของเพิ่มก็คือเรื่องของ อ่ะ Space Marine เนี่ย ขอตีว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กลางๆ Tyranid หมื่นห้าพัน แล้วก็หนังสือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน หนึ่งพันห้าร้อย หนังสือ Edition เปิดใหม่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ก็มาตรฐานอะรับได้ Decal ก็คือไอตัวติ๊กเกอร์น้ำเนี่ย ขอตี ห้าร้อย แล้วกัน ส่วนการ์ด mission card เนี่ย ห้าร้อย เบสเสร็จครับ กล่องนี้เนี่ย ราคารวมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท โอ้แม่เจ้า มันดูราคารุนแรงอยู่นะ แล้วถ้าเกิดมันขายจะขายเท่าไหร่ คือถ้าเกิดขายกล่องนี้สามหมื่นไม่มีใครซื้อแน่นอนผมเข้าใจได้ <laughs> ถูกปะเช็ดให้ซื้อกล่องนี้สามหมื่นนี่ไม่ไหวนะ มันไม่ทางเป็นราคาเต็มของผม มันต้องถูกกว่านั้น แต่ถูกแค่ไหนล่ะ โดยเฉลี่ยครับ มันต้องถูกกว่ากันอย่างน้อยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแล้ว ไม่งั้นไม่ใช่กล่องแบบกล่องรวมอยู่แล้ว แล้วก็ได้เป็นความพิเศษของกล่องแบบอืมขึ้น edition ใหม่เนี่ย มันจะถูกพิเศษมากๆเลยครับ ประมาณแบบลดเหลือสัก มันเหลือราคาจากราคาเต็มเนี่ย อาจจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เพื่อดึงให้คนใหม่มาเล่นกันมากขึ้น ยกตัวอย่างครับ กล่อง Indomitus ของ ไนน์ Edition เนี่ย กล่องนั้นราคา หกพันเก้าร้อย บาทครับผม ตอนราคาเปิดตัวนะ ผมอาจจะจำผิดเพราะมันนานแล้วแหละ โมเดล หกสิบเอ็ด ตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ได้หนังสือด้วยได้ของแถมด้วย คือคุณจะเห็นว่ามีคนนำหากล่อง Indomitus กันเต็มเลยในยุคนี้นะฮะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการสะสมด้วย แล้วก็เป็นการ อยากได้ของในกล่องด้วยครับ ถ้า Indomitus เนี่ย หกพันเก้าร้อย ไอ้กล่องนี้เนี่ย มันจะทิ้งกันไม่มากครับผม ไม่มากคือไม่ใช่แบบหลักร้อยนะ มันก็น้อยไป ผมว่าน่าจะทิ้งกันหลักพัน เพราะว่าอย่าง Indomitus เนี่ย หกพันเก้าร้อย ได้โมเดล หกสิบเอ็ด ตัว แต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี มันจะมีตัวใหญ่แค่ไอตัวสามขาของไอ เนคอนน่ะ แต่กล่องนี้เนี่ยมีตัวใหญ่คืออะไรบ้าง ได้ทั้ง Dreadnought ได้ทั้งไอตัวชื่ออะไรนะ Screamer Killer ครับผมนี่ก็ฐานใหญ่ base ใหญ่ แล้วก็มี Psychopath เนี่ย อีกหนึ่งตัวครับ ก็เรียกว่าฐานใหญ่สามตัว มันควรจะบวกเพิ่มอีกประมาณหลักพันนะครับ พันหรือ สองพัน ประมาณนี้ ถ้าถามผมนะผมคิดว่ากล่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ แน่ๆ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ นี่คือแบบใจดีเกินไป เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ มันคือราคากล่องของ Wrath of the Soulforged King ของกล่อง Wastor ครับ ซึ่งอันนั้นมีแค่โมเดล สามสิบ ตัวเองอะเป็นไปไม่ได้หรอก เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ไม่น่าได้ราคานี้ ผมว่าไม่น่าใช่ ถ้าถามว่าต่ำสุดที่หวังได้ สมมุติว่าทาง Games Workshop เนี่ย เอาหารสี่ให้ คือแบบกล่องนี้กล่องเปิด Edition ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มแล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าราคาขายก็ได้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เพราะอย่างกล่องพวก Battle Forge อะไรพวกนี้ราคาก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย หมดแล้ว ตามการปรับราคา แต่ผมว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็อาจจะ เป็น เขาเรียกว่า best case scenario นะ คือแบบมองโลกในแง่ดีสุดแล้ว เออ เฮ้ย Games Workshop อยากเปิดตลาดให้คนเล่น Warhammer เยอะๆเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไปแล้วกันอะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้ แต่ขอเผื่อไว้แล้วกัน เพราะนี่คือการคาดเดานะ ผมคือคิดว่ากล่องนี้เนี่ย มันควรจะอยู่ที่มัน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพัน บาท มันจะแกว่งประมาณนี้ หรืออย่างแย่ที่สุดเลยเนี่ย ไม่ควรเกิน เก้าพันเก้าร้อย ครับ ซึ่งเป็นราคาของกล่อง เออชื่ออะไรนะ Age of Darkness ของ Horus Heresy อ่ะ อันนั้นคือนั่นก็ เก้าพันเก้าร้อย ซึ่งนั่นก็กล่องใหญ่บึ้มๆเหมือนกันนะ แต่มันต่างกันไง ไอ Age of Darkness มันคือกล่องที่ออกมาเพื่อแบบให้กับคนที่เขาอยากเล่นเออ สามสิบ เค Space Marine ตีกัน แต่นี่คือกล่องของ สี่สิบ เค ไง ซึ่ง เขาเรียกว่า สเกลการผลิตมันเยอะกว่าอยู่แล้ว คือคุณต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นของคนนิยมอยากได้กันเยอะ ผลิตเยอะเนี่ย มันทำออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดถูกป่ะ ซึ่งมันแปลว่ามันผลิตได้เต็มกำลังเนี่ย ต้นทุนการผลิตต่อกล่องก็จะลดลงนะเนี่ยผมมองว่า อย่างแย่เลยเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย อย่างแย่เลย แต่ถ้าเกิดว่าอย่างดีเลย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ผมคิดว่าประมาณนี้นะ ขอย้ำว่าคลิปนี้ครับทำขึ้นมาเพื่อการคาดเดาสำหรับการวางแผนเก็บเงินซื้อเท่านั้น เพราะตอนนี้มันเดือน เออเมอาตีว่าหนึ่งพฤษภาแล้วกัน พฤษภาแล้ว เงินเดือนเมษาคุณออก ปุ้ง คุณเก็บไปก้อนหนึ่งอะตีว่า สามพัน คุณเก็บเงินเดือนตอนเดือนพฤษภาอีก สามพัน เป็น หกพัน นะ แล้วคุณเก็บเผื่ออีกก้อนหนึ่งครับ มิถุนายนเงินเดือนคุณสมมติคุณออก ยี่สิบห้าเงี้ยอีก สามพัน เก้าพัน ผมว่าน่าจะไหว ถ้าวางแผนแบบ สาม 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 เดือนเนี่ย ผมว่าไหว คืออาจจะมีทะลุไปบ้างแหละ แต่ผมว่าไม่น่าใจร้ายเกิน เก้าพันเก้าร้อย นะ ไม่น่าใจร้ายเกินกว่านั้น แต่ราคาของในกล่องคุ้มจริงนะคุณ คือคิดเล่นๆเนี่ย คือของในกล่องเนี่ยเกือบ สามหมื่น น่ะ ถ้าเกิดตีแบบโง่ๆเลยอะ สมมติของในกล่อง สองหมื่นห้าพัน คุณซื้อ เก้าพันเก้าร้อย หมื่นหนึ่งก็ยังคุ้มนะ ประหยัดไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย โคตรบ้า ใครที่ยังไม่ได้ pre และคิดจะเล่นจริงก็ควรจะ pre ไว้นะฮะ เพราะผมคิดว่ากล่องนี้มาเนี่ย ยังไงก็ระเหิดแน่นอน ไม่ใช่ระเบิดนะ ระเหิด คือเปลี่ยนจากฐานะของแข็งกลายเป็นอากาศอะเหมือนลูกเหม็นอะจากของแข็งเป็นอากาศเลยหายไปเลยอะนั่นแหละครับ กล่องของ Leviathan นะผม กล่องเปิดตัวของ ten Edition ที่คิดว่าได้เป็นกล่องที่ดีที่สุดในปีนี้นะฮะ ต้อง pre แล้ววะ ตอนแรกว่าจะไม่ pre ไม่ได้ละ แต่จริงก็นั่นแหละครับ ใครที่ลังเลอยู่ก็ pre ไป ส่วนใครที่อยากหารกับเพื่อน ควรครับผม คือถ้าเกิดคุณได้เพื่อนอีกคนนึงมาช่วยหารน่ะ แล้วแบ่งกันคนละครึ่งๆอ่ะ Tyranid ครึ่งสองกล่อง Space Marine ครึ่งสองกล่องนะ ผู้สองคนนะมีทัพแบบเล่นได้แบบยาวแหละบอกเลย เพราะว่าของมันให้มาแบบบึ้มบึ้มก็ครบจริงครับ กล่องนี้สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ขอเชิญถามได้ที่ห้องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เราจะมีการปรับเรื่องการทำคอนเทนต์พอสมควรเลยในเดือนถัดไปจากนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Brother สวัสดีครับ